สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มาค่ะ กำลังสิเอ็ดส้มหมูค่ะพี่น้อง บ่แม่นแหนมหมู ส้มหมูนะจ้ะ มาค่ะ ต้มหนังจ้ะ ต้มหนังแล้วนี่ เดี๋ยวจะให้ดู ต้มหนังแล้วจ้ะ นี่ ต้มหนังหมูเนาะ อันนี้เนื้อจ้ะ เนื้อเฮาก็สิหั่นแล้วเฮาก็สิบดจ้ะ มาค่ะ อันลูกหลานหม่องทำงานอยากกิน คนไทยนี่แหละจ้ะ ก็เลยเอ็ดสู่มันกิน เด็กน้อย เด็กน้อยรุ่นลูกเฮานี่แหละจ้ะ ต้มแล้วก็ต้มหนังมันเนาะ ต้มหนังมันแล้วก็ถ้ามันเย็นแล้วก็ซอย อันนี้เฮาก็สิบด บดแล้วก็ ถ้าบ่มีข้าวเหนียว เฮาก็สิเอาอันข้าวเจ้าเฮานี่แหละจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียม ผงชูรส เกลือ แค่นั้นล่ะ ก็แซ่บแล้วพี่น้อง หั่นน้อยๆ ก่อนแล้วเฮาก็สิปั้นจ้ะ ซื้อเนื้อหมูมาแล้ว บ่ได้อันเอ็ดอันแหนมดอก อันนี้เอ็ดส้มหมู ส้มหมูบ้านเฮานะ ถ้าแหนมหมูมันสิต้องอันบดแล้วไปเสิร์ฟตู้เย็น แล้วก็มามีอันผงแหนมนะพี่น้องจ้ะ แต่เฮาบ่มี เฮาก็เลยเอ็ดอันแหนมธรรมดาเฮานี่ล่ะ เอ็ดไปสู่อันเด็กน้อยกิน คนไทยนี่แหละจ้ะ รุ่นลูกนี่แหละ เขาฮ้องเฮาก็ฮ้องยาย ก็มีคนไทยอยู่สี่คนจ้ะ นี่แหละ แล้วก็สิบดจ้ะ เปิดอันฝานี่ก่อน บดจ้ะแล้ว แล้วก็ตำเนาะพี่น้องเนาะ เสิร์ฟนี้ไว้ บดแล้วก็เสิร์ฟนี้ไว้จ้ะ บดแล้วก็เสิร์ฟอันนี้ แล้วก็เอามาตำแบบนี้จ้ะ ตำเสิร์ฟข้าวน่ะนะ มื้อเช้านี่ก็ไลฟ์สดแล้วล่ะพี่น้องเออ น้ำจานแป๊บก็ยังไม่มาค่ะ เสียงอันเครื่องดูดควันนะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวซอยแล้วจะบดนะจ๊ะ บ่แม่นเฮาบ่มีกระเทียมติ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกระเทียมเฮาก่อน เออ มีอยู่ นึกว่าบ่มีกระเทียมแล้วไม่ใช่ จ้ะ ซอยก่อนเด้อ เดี๋ยวบด เดี๋ยวอีกสักหน่อยจั่งเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เฮาซอยหมูก่อนเนาะจ้ะ มาค่ะ มาต่อค่ะพี่น้อง หมูก็บดไปแล้วหน่อย เออ ก็มีกระเทียมนะจ๊ะ ข้าวก็จะเสิร์ฟข้าวเจ้าเอา แต่ว่าหนังหมูยังบ่สุกจ้ะ ต้มหนังหมูให้มันสุกแล้วจั่งซอย เฮ็ดสิตำบัดนี้ทาจ้ะ เอากระเทียมลงก่อน กระเทียมก็สับได้ละจ้ะ แต่ก็ตำให้มันแหลกอีกเนาะ เฮ็ดสูตรตามภาษาเฮาเด้อจ้ะ เพราะว่าอันปั่นแล้วก็สิเอามาตำนั่นแหละ ตำให้มันเข้ากันก่อน จั่งเอามาอันคั้นเสิร์ฟหนังมันก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเหนียวคักแท้นี่ เห็นอีแม่เฮ็ดส้มขายดอกสมัยอันยังน้อย สมัยยังสาว บ่แม่นยังน้อยดอก เออ สาวแล้วฮู้จักความแล้วนะ ออกโรงเรียนจ้ะ เหนียวคักคักพี่น้อง ปานตำส้มปลาพุ้นล่ะ โอ้ย เหนียวคักพี่น้องหมดแล้วนะ เหนียวคัก เหนียวคัก เออ เอา เดี๋ยวสิหั่นนั่นหนังหมูก่อนบัดนี้ มาจ้า มาต่อค่ะพี่น้อง หนังหมูเรียบร้อยแล้วจ้า หนังหมูก็หั่นแล้วจ้า มา เอายายชูมาสิ ขาดไม่ได้จ้า ขาดไม่ได้ แล้วก็เกลือจ้า เกลือด้วยนะจ้า ใส่เกลือด้วยนะ มาตำแล้วอันนี้เนาะ เออ เหนียวเหนียวพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาหนังเสิร์ฟหรือว่าคั้นเอาบ่ คั้นเอาบ่หรือตำเอาเนาะ โอ้ย ยะน้ำสาดเด้บัดนี้ วางในใส่ก็มันกำมีคักนี่ล่ะ อ่ะ วางในนี่ล่ะ จ้ะ หนังหมูก็ล้างแบบสะอาดพี่น้อง ต้มสุกแล้วก็มาล้างอีกนะ ซอยแล้วก็ล้าง ล้างให้มันขาวแบบสะอาดเลยจ้ะ แบบว่าจวดจวดจวด ตำได้ไหมนี่ คือเต็มโคกสงกอยู่ในนี้พี่น้อง เบิ่งค่อยลองตำเนาะ ยันได้คั้นเอาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มโคกพี่น้อง คั้นเอาเสียเนาะ เสิร์ฟกะละมังแล้วก็สิคั้นเอาเสีย เอ้า เพราะว่ามันไม่ได้แล้วไง มา สิเสิร์ฟกะละมังอันนี้แหละ เพราะมันเปื้อนแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอ้ย อ่ะ หาถุงมาซิสวมมือก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายโพด มันหลายเกินเนาะพี่น้อง มึงดูนี่ มันสิตำได้หลายสะบัดนี้มันเต็มครก ครกข่อยน้อย ข่อยก็สิเทใส่นี่ล่ะ อึ๊บ โอ้ย กระเทียมออกมาหมดหรือเปล่าเนี่ย ค่ะพี่น้องนี่ สิคั้นเอา โอ้ย ทางเยอะเฮอเบิ่งเนาะ อันนี้ เปื้อน นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ จ้า เห็นบ่พี่น้องนี่ แหนมข่อย มา เสิร์ฟเกลือจ้ะพี่น้อง เกลือนะจ๊ะ เกลือจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเลยจ้ะ เฮ็ดแหนมบ้านเฮานั่นแหละ ไม่ใช่แหนม คือส้มหมูน่ะนะ เสิร์ฟร้านมันสิเค็ม มาค่ะ ผงนะคะ ผงนัวนะคะ ผงนัวจะขาดไม่ได้อันนี้ 1 ช้อน ช้อนอันซ่าน่ะนะ จ้ะ โอเค ใส่ 2 ช้อน กะย่าขี้โกง <laughs> มาค่ะ แล้วก็เอาข้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเฮาก็สิเอาข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะจ้ะ ข้าวเจ้าเฮาเนาะพี่น้องเด้อเนาะ ข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะเนี่ย แล้วก็สิเสิร์ฟในนี้ล่ะ เพราะว่านึ่งอันหุงเพื่อผู้บ่าวมื้อคืนนี้ เพิ่นอันกินกับเคอรี่ เพิ่นซื้อเคอรี่อันแบบกระป๋องอะนะจ้ะ เอา เสิร์ฟข้าวสักบ้านเฮากับกำหนึ่งเนาะจ้ะ โอเค อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เสิร์ฟข้าวแล้วจ้ะ โอเคเนาะ ก็สิคั้นบัดนี้เนาะ เดี๋ยว มัดก่อน มาค่ะ แบบคั้นเอาเลยล่ะ หนังหลายกว่า <laughs> บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาน่ะนะ โอ้ย โทรศัพท์ข่อยก็ได้ โอเคแล้วพี่น้อง คั้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ไง คั้นเรียบร้อยแล้วเด้อ แหนมจ้ะ แหนมพี่น้อง เออ เรียบร้อยแล้ว สิเสิร์ฟถุงได้บัดเนี่ย เดี๋ยวสิเสิร์ฟถุงก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะจ๊ะ ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ห่อเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูหน้าตาแหนมของข้อยนะคะ โอเค เห็นบ่พี่น้อง เออ สวยงามอลังการ แล้วก็สิเสิร์ฟถุงไว้เนาะ เสิร์ฟถุงไว้แล้วก็เอาไปไว้ทางนอก ให้มันเป็นเร็วน่ะนะจ้ะ บ่ต้องเสิร์ฟตู้เย็นนะนะจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สวยงามอลังการค่ะ ค่ะ โอเคเนาะนะคะ โอ้ย ผู้บ่าวมารับรอง เลิศหรูอลังการหอม ผู้บ่าวสิว่าหอม ประชด <laughs> จ้า โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ย เอ็ดห่อ เอ็ด เอายางห่อพอให้มันแน่นน่ะนะพี่น้องจ้ะ ได้สักห่อ ได้สอง สี่ หก ได้เจ็ดห่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เป็นห่อเยอะๆ ได้ล่ะ นี่ ก็เอาไว้กินเนาะจ้ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ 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 บ๊ายบายค่ะ